รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สิบ กันนะครับ ซึ่งเป็นสิทธิที่ผู้ประกันตนควรรู้ควรทราบ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม วันนี้ประจำวันศุกร์วันศุกร์สุดสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ ไขข้อสงสัยที่ถูกต้องวิธีการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ส่งเงินสมทบต่อเนื่องจากการได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน มาตรา สามสิบสาม คิดเงินบำนาญชราภาพรายเดือนอย่างไร หรือคิดเงินเดือน หกสิบ งวดสุดท้ายสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คิดฐาน สี่พันแปดร้อย บาทหรือไม่ ไขข้อสงสัยกับวิธีการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่สมัครและได้ทำการส่งเงินสมทบด้วยตนเอง ต่อจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ถูกต้องและถูกวิธีตามหลักการเพื่อให้เกิดความรู้สำหรับการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพตามพระราชบัญญัติประกันสังคม ตั้งแต่ก่อตั้งประกันสังคมมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ผ่านมา หรือเท่ากับ สามสิบสอง ปีมาแล้ว ซึ่งเงินบำนาญชราภาพประกันสังคมผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด งวดที่หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มมีกฎหมายให้ผู้ประกันตนมีเงินเก็บออมชราภาพ ถึงแม้ว่าจะส่งเงินสมทบต่อเนื่องก็ตาม ไม่ต่อเนื่องก็ตาม การได้มาซึ่งเงินบำนาญชราภาพจะต้องส่งเงินสมทบมาแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดขึ้นไปเท่านั้น และการได้มาซึ่งเงินบำนาญชราภาพขึ้นอยู่กับงวดเงินสมทบที่ส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด และเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้ายของผู้ประกันตน หากส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาก ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนมากเป็นต้น ตามกฎหมายประกันสังคม หากผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนมาแล้ว และได้กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็ตาม หรือกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็ตาม เงินบำนาญที่ได้จ่ายให้กับผู้ประกันตนทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน ก็จะทำการหยุดจ่ายทันที หลายคนสงสัย หากเป็นแบบนี้ การได้เงินบำนาญชราภาพ หากลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า วิธีการคิดเงินบำนาญชราภาพ จะคิดอย่างไรหลังจากที่เคยได้รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว ขอแยกเป็นสองกรณีกันนะครับ กรณีที่หนึ่ง สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เคยได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนมาแล้ว และได้กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อีก ส่งเงินสมทบการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อีก หากลาออก ถูกเลิกจ้าง ถูกปลดออก ถูกไล่ออก ทั้งฝ่ายบุคคลจะทำการแจ้งการเป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม ออกจากระบบประกันสังคม ความเป็นผู้ประกันตนก็จะสิ้นสุดลงทันที และผู้ประกันตนสามารถไปขอทำเรื่องการเบิกเงินชราภาพคืนได้อีก ซึ่งวิธีการคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้าย ก็นับเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้ายสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นหลัก ซึ่งก็หมายความว่าเงินบำนาญชราภาพผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่างวดเงินสมทบเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่มขึ้นนั่นเอง เงินบำนาญชราภาพก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน เพิ่มขึ้นจากเดิมนั่นเอง และกรณีที่สอง สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เคยได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนมาแล้ว และได้กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ด้วยเหตุผลด้วยความจำเป็น รับเงินชราภาพมาตรา สามสิบสาม มาแล้ว ห้า เดือน ได้กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินบำนาญชราภาพจะหยุดจ่ายทันทีเช่นกัน หากส่งเงินสมทบมากกว่า หกสิบ งวด หรือเกิน ห้า ปี การคิดเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะไม่ได้นำเงินเดือนเฉลี่ย สี่พันแปดร้อย บาท มาคิดคำนวณ เป็นฐานเงินเดือนเฉลี่ยสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กันนะครับ ต้องนำเงินเดือนเฉลี่ยของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาคิดเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวด อาทิเช่น เงินเดือนเฉลี่ยของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก่อนหน้านั้น ที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินต่อเนื่อง ก่อนหน้านั้นเงินเดือนเฉลี่ยของผู้ประกันตนเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็จะยึดถือเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่ได้นำเงินเดือนเฉลี่ย สี่พันแปดร้อย บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาเป็นฐานการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กันนะครับ หมายความว่าเงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หากลาออกก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่างวดเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ส่งเพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งหากส่งเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สมมุติยกตัวอย่างเพิ่มขึ้นเท่ากับ เจ็ดสิบสอง งวด เปอร์เซ็นต์การบวกเพิ่มสำหรับการคิดเงินบำนาญชราภาพก็จะเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้เงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเพิ่มขึ้นกันนะครับ กรณีนี้เป็นกรณีที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่สมัครต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เท่านั้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่าน หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลย แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอเป็นกำลังใจให้กับช่องคุยสาระ HR Channel ให้ท่านกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ